ลาไซมาเซนวันนี้เกมที่มาเล่นก็เป็นเกม Monster Farm 2 นะคะ ปัจจุบันเลี้ยงไลก้าค่ะ ชื่อเคจิ ก็วันนี้มาเล่น แบบ เรียกนะ เข้าการประลองแข่งขันค่ะ เป็นแบบเซต5ต่อ5ทีมไหนชนะก็ชนะไปเลย5ก็ชนะ3ใน5ถึงจะชนะ อันนี้เราจะมาลงแข่งด้วย เป็นห่วงและ โอ้อธิบายยาวมาก เอาล่ะ ตอนนี้มาเริ่มการแข่งขันได้ อะไรของไม่รู้มั่ว โหอลังการกว่าทุกที ก็จะบอกตัวละครตัวนี้เป็นแบบผู้ช่วยเรานะคะ ก็บอกประมาณว่าเป็นครั้งแรกที่จะมาแข่งอะไรอย่างนี้มั้ง ประมาณนี้ คู่เซตของเราน่าจะอยู่ในกลุ่มดี ฮะ โฮลลี่ ใช่โฮลลี่จาก Monster Farm ในแอนิเมชันหรือเปล่าวะ อ้าว เฮ้ย ใช่จริงด้วย อ๋อ ประมาณว่าผู้เช่า เอ้ย ผู้ช่วยของเราเนี่ยเป็นแฟนคลับของโฮลลี่นะคะ ก็ประมาณว่า ให้มาเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้มั้ง ก็ตัวละครเราผู้ช่วยของเราเขาแนะนำว่าตัวเขาเนี่ยชื่อโคลูโตะ ชื่อเหมือนผู้ชายเลย เขาบอกว่าอยากใฝ่ฝันเหมือนโฮลลี่ โฮลลี่ก็บอกว่าพยายามเข้านะ จะเป็นบทสนทนายาวแหละ รู้สึกว่าเราต้องมาแข่งกับโฮลลี่นะ เขาถามว่าเราจะลงแข่งร่วมกับ monster ของเราไหม แน่นอนสิ โอ้ นี่ปูภูมิใจมากเลยการ เล็งคู่ต่อสู้แม่นยำนี่สูงมาก แต่ การป้องกันต่ำมาก ไหวไหมเนี่ย อ้าว ไม่ทันไรโดนแล้ว โอ้ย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  เสร็จ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบ ติดตรง monster เราไม่ค่อยตอบสนองนี่แหละ อ้าวหลบได้เซ็ง โดนหนึ่งนัด อ้าวเซ็งเลย5 วิ 4 วิ พอดีเลย ใจหาย โอเคเราได้วินแล้ว เราเป็นเซตแรกที่ชนะมา เราก็เป็นฝ่ายชนะเหมือนกัน นิโคเล่ ชื่อพิลึกจังเลย เราชนะ3เซตอย่างนี้ชนะแล้ว แพ้1คู่สุดท้าย เรียบร้อย ชนะ4เซตแพ้1เซต โอเคเราเป็นฝ่ายชนะ แหมกระดานบอร์ดทำซะสวยเลย ได้ 3,000 ก็โอเค ในปีนี้ที่ชนะเป็นของพวกเรานะคะ โอเค นี่ รอบนี้ชนะก็ต้องชม monster ของเรากันหน่อย อ่ะ เรียกร้องของรางวัลอีกแล้ว โอเค กระดูก20 โอเค ให้ไปเถอะ โอเค สัปดาห์ใหม่พอดีเลย มิสะก็ไม่แน่ใจนะ มีคนเลี้ยงนานสุดเนี่ย ถึง3ปี แต่มิสะอะเลี้ยงได้เต็มที่สุดแค่3ปีเอง เจ็บใจมาก เขาเลี้ยงกันยังไงสงสัยจริงเลย อ่ะ อะไร อ๋อ มีการส่งมาอีก มีจัดอยู่4อันดับ ผู้เลี้ยงอะไรสักอย่าง โอ้ย ทำไมเราเลี้ยงไลกาแล้วมันอ้วนอ้วน สมบูรณ์เกินไปไหมเนี่ย โอเคค่ะ งั้นถ้าเกิดมีฉากใหม่ๆหรืออะไรอีกเดี๋ยวแม่แสบจะส่งให้ดูนะคะ งั้นก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย